Welcome to the End Times E-Conference Marathon Open Session.
ยินดีต้อนรับนะครับสู่สัมมนาเรื่องยุคสุดท้ายที่เราเปิดให้รับชมกันยาวๆแบบมาราธอนเลย
So that all of us can endure triumphantly to the end.
เพื่อเราทุกคนนั้นจะสามารถที่อดทนอย่างมีชัยชนะจนถึงที่สุดปลายได้
We had a great time ministering on this for the last three Saturdays.
เราเองได้สอนเรื่องนี้ไปในสามสัปดาห์วันเสาร์ที่ผ่านมา
And so many people have asked us, would you please repost them again?
แล้วมีหลายคนมาขอบอกว่าช่วยฉายซ้ำได้ไหม
So good news.
ข่าวดีครับ
For three days, seventy-two hours,
เป็นเวลาสามวันเจ็ดสิบสองชั่วโมง หลังจากนี้
we will post all the three videos together.
วิดีโอทั้งสามตอนเราจะโพสต์พร้อมกันหมดเลย
And good news also for people who are Thai speaking.
และข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวไทยครับ
They will all be coming with full subtitles.
ก็จะมีซับไตเติลภาษาไทยมาให้ด้วย
So everyone in Thailand,
เพราะฉะนั้นเพื่อทุกคนในประเทศไทย
all around the world,
ทั่วโลกเลย
join us for these seventy-two hours.
จะได้ร่วมกับเราในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้
Make sure you listen to all of them, watch them carefully,
เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องทุกคนได้ตั้งใจดูนะครับอย่างเต็มที่
because they're so important foundational stones for the future.
เพราะว่านั่นจะเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับบทเรียนต่อไปในอนาคต
We want to thank all of you for sowing as well.
อยากจะขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ได้มีส่วนถวายเข้ามา
Continue to sow so that we can keep on producing videos for you like that.
พี่น้องสามารถถวายเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้เพื่อเราจะสามารถผลิตวิดีโอในตอนต่อๆไป
I, I want to say to you,
และอยากจะบอกกับทุกท่าน
what has happened in the last three months um, is amazing.
สิ่งที่เกิดขึ้นในสามเดือนที่ผ่านมาเป็นเรื่องน่าทึ่ง มาก
It's like what we said about the countdown in twenty twenty beginning has happened.
เหมือนอย่างที่เราเคยบอกล่วงหน้าไว้ว่าปี สองพันยี่สิบ จะเป็นปีแห่งการนับถอยหลังมันเกิดขึ้น แล้ว
You know, many people talk about the mark of the beast
มีคนมากมายที่พูดถึงสัญลักษณ์ของสัตว์ร้าย
from a commercial angle.
จากมุมมองของธุรกิจ การค้า
But all of a sudden, COVID nineteen come in like a stealth.
แล้วอยู่ดีๆนะครับตอนนี้โควิด สิบเก้า เข้ามาเป็นเหมือนยานลึกลับ
And we realize it could be coming through the medical side.
และผมรู้ว่ามันก็จะเข้ามาในทางศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ด้วย
So we have to wake up
เราเองจะต้องตื่นขึ้น
and to be aware of all these things.
และรับรู้ในสิ่งเหล่านี้
Now, the major issues in end times teachings we've talked about.
หัวข้อหลักๆในเรื่องยุคสุดท้ายที่เราจะคุยกันนี้
And we say the key words to go for is found in Matthew twenty-four, Mark thirteen, Luke twenty-one.
ซึ่งเราได้คุยกันไปว่าพระคัมภีร์ข้อหลักนั้นอยู่ในแมทธิวบทที่ยี่สิบสี่อยู่ในมาระโกบทที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ในลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ด
You see, God showed all of the gospel writers,
พระเจ้าได้ให้ผู้ที่เขียนพระกิตติคุณเหล่านี้
including John,
รวมถึงยอห์น
in the book of Revelation.
ในพระคัมภีร์วิวรณ์นั้น
So we touched on some very key things.
เราจึงได้พูดคุยกันในหัวข้อหลักๆ
The seven years tribulation has no biblical basis at all.
ว่าความทุกข์ยากเจ็ดปีนั้นไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์เลย
So make sure you look out for those things.
ให้เราที่จะไปดูเนื้อหาเหล่านั้น
Very critical.
เป็นเรื่องสำคัญมาก
Hallelujah. So What we're gonna prepare you for right now
สิ่งที่เราอยากจะเตรียมพี่น้องทุกคนครับ
is that there's an acceleration of this critical time.
มีการเร่งความเร็วในช่วงเวลาเช่นนี้
And through all these teachings,
และด้วยคำสอนเหล่านี้
no more confusion.
เราจะไม่สับสนอีกต่อ ไป
We will all be very, very clear.
เราเองนั้นจะชัดเจนมาก
After the seventy-two hours,
และหลังจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้จบ ลง
uh, we want to talk about M four.
เราก็จะมีหัวข้อต่อไปนะครับ
What is the day of the Lord?
ก็คืออะไรคือวันขององค์พระผู้เป็น เจ้า
Could this be the most important day of the six thousand years of human history?
นั่นจะเป็นช่วงเวลาวันที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ทั้งหมดเลยหรือ เปล่า
My friends, the implications are revolutionary.
เพราะฉะนั้นการประยุกต์ใช้นั้นจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
So many people are confused
คนยังมากมายที่ยังสับสนอยู่
between Great Tribulation and the day of the Lord.
ระหว่างเหตุการณ์ความทุกข์ยากกับวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า
And once we clarify this for you,
และผมเองก็อยากจะอธิบายให้เข้าใจมากขึ้น
the book of Revelation will become clear.
และเมื่อนั้นคุณจะเข้าใจวิวรณ์ชัดเจนขึ้น
And once you can differentiate the two periods of time,
และเมื่อคุณสามารถแยกแยะช่วงเวลาสองช่วงนี้ออก
then you can understand all the postulations about pre-trib, mid-trib, post-trib. You will understand them perfectly.
คุณก็เข้าใจภาพความแตกต่างระหว่างความเชื่อที่พูดถึงการถูกรับขึ้นไปก่อนหรือตรงกลางหรือหลังความทุกข์ยาก
And they arose because of a misunderstanding
เพราะว่าความเชื่อที่แตกต่างเหล่านี้เกิดจากความเข้าใจผิด
between the Great Tribulation, which is the wrath of Satan,
ระหว่างเหตุการณ์ความทุกข์ยากซึ่งเป็นความโกรธของมารซาตาน
and the day of the Lord,
กับวันขององค์พระผู้เป็น เจ้า
which is the wrath of God.
ก็คือพระพิโรธของ พระเจ้า
So we're gonna touch on that very carefully.
เราก็จะพูดเรื่องนี้กันด้วยความระมัดระวัง
So keep sending us your feedback.
เพราะฉะนั้นพี่น้องส่ง feedback เข้ามาครับ
So look out for this seventy-two hours.
และเราเตรียมตัวนะครับรับชมใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงข้างหน้า นี้
Don't miss it.
ห้ามพลาด
And next Saturday,
และในวันเสาร์ หน้า
we will release M four.
เราจะมีหัวข้อที่สี่
And after that, M five,
และหัวข้อที่ห้า
the key events in the day of the Lord.
ก็คือเหตุการณ์หลักๆที่จะเกิดขึ้นในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า
These two additional modules
และนี่คือหัวข้อเพิ่มเติม
will clarify many things for you.
ที่จะทำให้คุณเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้น
So thank you for joining us on this journey of End Times Revelation
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่รับชมร่วมกับเราในการเดินทางของบทเรียนยุคสุดท้ายนี้
to prepare a powerful end times community for the Lord.
เพื่อเตรียมตัวชุมชนในยุคสุดท้ายของพระเจ้า
The Lord bless you richly.
ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนอย่างมากมาย
See you online.
แล้วพบกันออนไลน์ครับ